ที่จังหวัดนครนายกนะคะมัคนายกของวัดแห่งหนึ่งค่ะถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมแล้วเอาศพเนี่ยไปวางบนสันเขื่อนคือตอนแรกเนี่ยก็สงสัยนะคะว่าอาจอย่างแรกแหละเป็นใครมาจากไหนนะคะสรุปย้อนกลับไปเป็นชาวเมียนมาแต่มาเป็นมัคนายกที่วัดนะคะในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วไปทะเลาะกับชาวเมียนมาอีกกลุ่มหนึ่งถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมนะคะศพที่เจอเจอที่สันเขื่อนคลองท่าแพตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะสภาพศพคือนอนคว่ำหน้าค่ะท่อนล่างเปลือยใกล้กันมีกางเกงขายาวลายพรางของผู้ตายตกอยู่และพบรอยเลือดเป็นหย่อมๆกระจายหลายจุดนอกจากนี้มีร่องรอยการต่อสู้รอบๆจุดที่พบศพด้วยเจ้าหน้าที่จะต้องขนย้ายศพขึ้นเรือนะคะแล้วมาชันสูตรอีกครั้งที่ลานดินของวัดท่าแพซึ่งอยู่ติดกับสันเขื่อน ตรวจสอบตามร่างกายค่ะพบร่องรอยการถูกทำร้ายหลายแห่งโดยเฉพาะขมับด้านซ้ายมีรอยถูกกระแทกด้วยของแข็งกระดูกเบ้าตาร้าวรอยแผลจากการถูกของมีคมตามลำตัวหลายแห่งศพเริ่มแข็งและขึ้นอืดทำให้คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสิบชั่วโมงนะคะ ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายชื่อนายโอเล่ค่ะเป็นชาวเมียนมาเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นลูกจ้างประจำเรือประมงแต่ปัจจุบันมาอาศัยอยู่ในวัดท่าแพซึ่งใกล้กับจุดเกิดเหตุคอยช่วยเหลือกิจการงานของวัดจนได้รับความไว้วางใจจากเจ้าอาวาสให้เป็นมัคนายกนะคะ ทีมข่าวของเราไปถามชาวบ้านได้ข้อมูลสำคัญมาค่ะ ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าคืนก่อนพบศพชาวบ้านและพระลูกวัดให้การกับตำรวจด้วยนะคะบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะวิวาทกันแต่ไม่มีใครเอะใจว่าจะกลายเป็นเรื่องร้ายแรงจนกระทั่งช่วงสายมีคนไปพบศพนายโอเล่ค่ะ ตำรวจนะคะได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยเป็นลูกเรือชาวเมียนมาจำนวนสามคนที่มาอาศัยอยู่ลักษณะเป็นบ้านเช่าอะค่ะอยู่ติดกับวัดนำตัวไปสอบสวนที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชจากการสอบสวนทราบว่ากลุ่มลูกเรือชาวพม่าที่มาทำงานเป็นลูกเรือประมงแล้วก็เช่าบ้านอยู่ติดกับวัดเนี่ยไม่พอใจนายโอเล่ที่มักจะดุมักจะด่าไม่ยอมให้ชาวเมียนมามาดื่มสุราในเขตวัด เจ้าหน้าที่คาดว่าความไม่พอใจนี้เองทำให้กลุ่มลูกเรือชาวเมียนมาโกรธแค้นจับนายโอเล่แก้ผ้าแล้วก็รุมทำร้ายด้วยของมีคมและของแข็งอย่างโหดเหี้ยมแล้วก็เอาศพมาวางไว้ที่สันเขื่อนแห่งนี้ค่ะ
ล่าสุดตำรวจคุมตัวเพื่อนของผู้ตายมาสอบปากคำแล้วนะคะเพราะมั่นใจว่าน่าจะเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเพราะมีพยานระบุว่าอยู่ด้วยกันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะก็เดี๋ยวต้องรอดูการขยายผลจากตำรวจนะคะ